พี่น้องของวรดาทุกๆท่านนะคะ มาพบกันวันนี้นะคะ ก็เป็นวันพุธนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันพุธเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยทุกๆวันนะคะวรดาจะมานำเสนอสินค้าดีๆให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ หากท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาด้วยนะคะ วรดาผ้าคามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อยู่ที่ในตลาดสมเกียรตินะคะ ในตลาดสมเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ เยื้องๆกับสำนักงานเทศบาลสกลนครนะคะ หากท่านใดอยากมาเยี่ยมอยากมาซื้อสินค้าช่วยเหลือหรือชมร้านวรดาก็ Google เข้ามาได้นะคะสำนักงานเทศบาลสกลนครหรือเยื้องๆกับโรงแรม MK นะคะ สินค้าของเรามีกี่ของขายแต่ขอเรียนท่านเลยนะคะ ว่าเวลาของเราเปิดร้าน6โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ เวลาของเราเที่ยงปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านอาจจะมาไม่ทัน หรือท่านต้องการที่จะมาซื้อท่านก็มาแต่เช้า หรือท่านโทรหาวรดาได้นะคะวรดาก็จะรอท่านได้นะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านเข้ามาแล้วนะคะ ท่านเข้ามาแล้วขอให้ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเราขอให้ท่านชอบอันไหนขอให้ท่านดูชัดเจนนะคะ EP ที่ 1,600 กว่าแล้วนะคะ แบบนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องเรียกว่า number นะคะ ขอให้ท่านจำ EP และ number ให้ชัดเจนท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกนะคะ สินค้าของเราทุกผืนทุกชิ้นทุกอันที่เรายกขึ้นมามีขายแน่นอนแต่ท่านอาจจะไม่ทันเพราะบางครั้ง เราจะขายหน้าร้านแล้วก็มีนะคะ ขอให้ท่านทักทายกันเข้ามา ก่อนที่วรดาจะส่งสินค้าวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูขอให้ท่านตรวจด้วยกันนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันวรดาจะส่งให้ท่านดูทุกๆคนเลยนะคะ หลังจากที่ส่งแล้ววรดาก็จะส่งรหัสพัสดุให้ท่าน อาจจะไม่อยู่ในวันนั้นหรือเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่าบางทีวรดามีงานตอนกลางคืนด้วยเราก็ไม่ได้ส่งให้ แต่ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าสินค้าจะตกหายหรือตกหล่น เพราะว่าของเรามีแผนงานนะคะ แผนงานที่สินค้าเดินไปเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆงามๆวันนี้เราสตาร์ทเห็นไหมคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมนะคะ ตัวนี้ลายนกยุงนะคะ ปกติลายนี้จะขายผืนหนึ่ง900 บาท แต่เราก็จะขายในราคาร่วมกันนะคะ สวยงามแท้แน่นอนขอบเหลืองมีผืนเดียวขายเพียง 550 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจจริงๆจังๆก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ถ้าท่านอยากดูเราก็จะทักทายท่านเราจะถ่ายรูปให้ท่านดูได้อีกนะคะ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องตัวที่วรดาคุมอยู่นี้นะคะนี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ขายเพียง 550 เท่านั้น สตาร์ทผืนที่1นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูรุ่นทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่จะมีอยู่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่จะมีอยู่ประจำนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่จะมีอยู่ประจำนะคะแต่วันนี้มีอยู่ผืนเดียวเท่านี้นะคะอันนี้ยาว2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะปกติผ้าของตัวนี้นะคะกว้าง80ยาว2 เมตรถ้าเกิน2 เมตรถือว่าท่านได้กำไรนะคะ ถือว่าท่านได้กำไรเกิน2 เมตรอยู่แล้วค่ะเห็นไหมคะท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าผ้าจะไม่ถึง2 เมตรนะคะอันนี้เราก็จัดโปรให้ท่าน550 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะมีแท้แน่นอนสินค้ามีจริงพร้อมขายทุกผืนทุกชิ้นทุกอันของเรามีขายแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเรามีชัดเจนนะคะอันนี้ number 1มีผืนเดียวนะคะมีผืนเดียวเหลือเท่านี้ มาหลายผืนนะคะแต่วรดาก็ขายไปแล้วนะคะสินค้าของเราขายไปทุกวันขายเรื่อยๆนะคะขายทุกวันขายเรื่อยๆนะคะโอเคเราจะพับและเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะเพราะว่าในร้านเราบางทีกลางคืนก็มีหนูเดินเข้ามานะคะแต่เราก็ป้องกันไว้ดีอยู่นะคะ โอเคมาอีกนะคะลายนี้ก็สวยเห็นไหมคะลายดอกอินทนินดอกอินทนินนี่เป็นสีส้มนะคะสวยค่ะสวยงามสวยค่ะรายละเอียดเนื้องามนะคะลายดอกอินทนินเราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะช่วงนี้550 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมจัดโปรให้ท่านเลยนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ550 บาทเท่านั้นนะคะจัดโปรอันนี้ number 2นะคะ number 2นะคะสวยงามแท้แน่นอนผ้าของเราทุกผืนจัดมาแล้วคัดมาแล้วนะคะวรดาคัดมาเรียบร้อยเลยนะคะ โอเคนะคะต่อมาเป็นผืนที่3นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เรามีแต่สินค้างามๆมายกให้ท่านดูดีๆนะคะสินค้าของเราสวยนะคะเอาไปเป็นของฝากของต้อนนะคะของสมมาของไหว้ได้นะคะสวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะพิเศษเลยนะคะเพียงผืนนี้550 บาทนะคะ550 บาทวันนี้ขายจัดโปรให้ ท่านเลยนะคะจากราคาผืนละ900แล้วให้เลยนะคะ550 บาทนะคะ ค่าส่งของเราก็เหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมเลยนะคะกติกาเหมือนเดิมเลยคือ รอบละ50 บาทเท่านั้นทั่วไทยนะคะท่านจะเอาหลายผืนก็50 บาทนะคะ อันนี้ก็มาอีกนะคะผืนที่4นะคะตัวนี้ไปกี่ผืนละ1 2 3นะคะอันนี้ผืนที่4นะคะอันนี้ก็สวยนะคะเป็นลายหมี่โบราณเห็นคะมีขอบมีแถบเรียบร้อยเลยนะคะสวยค่ะสินค้าของเราแต่ละผืนสวยสินค้าของเราคัดสรรมาแล้วสินค้าของเรางามจัดมาแล้วนะคะ number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะเราคัดเรียบร้อยเราเลือกเรียบร้อยนะคะเราจะไม่ซื้อของเหมานะคะ <laughs> สวยค่ะลายนี้เห็นไหมคะสวยงาม อันนี้เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเป็นสีครีมนะคะครีมผสมขาวนะคะงามมากนะคะสวย80 คูณ 2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะสินค้าของเราโอเควันนี้เราจัดโปรให้ทุกผืนนะคะสวยดูเนื้อดูผ้านะคะพิเศษไปเลยนะคะอันนี้ number 5นะคะก็จัดให้ท่านเลยนะคะ550 บาทนะคะ550 บาทเนาะวันนี้เราจัดรายการถูกถูกนะคะเพื่อให้อยู่ได้นะคะบอกพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะเงียบมากเลยนะคะเศรษฐกิจเงียบมากเลยนะคะ แต่ทุกคนก็ต้องสู้ค่ะเพราะว่าเป็นอาชีพของเราเนาะสู้สู้ค่ะสู้เพื่อเราจะได้อยู่รอดแต่ละครอบครัวนะคะ มาอีกนะคะตัวนี้ก็สวยนะคะอันนี้เป็น number 6นะคะเห็นไหมคะเป็นลายหมี่โบราณแต่ว่าลายหมี่โบราณก็จะมีหลายอย่างเห็นไหมคะแต่ละลายเห็นไหมคะไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็จะใกล้เคียงกันอยู่นะคะแต่ละผืนแต่ละลายใกล้เคียงกันไม่ใช่ว่าสินค้าแอบแบบว่าคนละอย่างนะคะสินค้ามันจะใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะคะขอให้ท่านดูนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะสินค้าแต่ละอย่างมันก็ใกล้เคียงกันนะคะยกให้ท่าน number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ number 6นะคะ number 6นะคะ550 บาทจ้า7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทุกอย่างทุกชิ้นทุกอันมี number ทุกผืนทุกอันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะพิเศษทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะตัวนี้นะคะกว้าง80ยาว2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะผ้าแต่ละผืนนะคะลายงามมากนะคะ อันนี้ number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอให้ท่านดูขอให้ท่านทักขอให้ท่านอันนี้เข้ามาเลยนะคะเพราะสินค้าของเราตัวนี้นะคะ ใส่สบายผ้านุ่มนะคะคุมขึ้นรถก็ได้ขึ้นเรือก็ได้ขึ้นเครื่องบินก็โอเคนะคะทุกผืนทุกชิ้นนะคะอันนี้ number 8เนาะวันนี้เราก็มีแต่ผ้างามๆมาให้ท่านทุกผืนทุกผืนเลยนะคะ ต่อมาอีกเป็น number 8นะคะเป็นสีขาวนะคะ ยังมีอยู่ผืนเดียวนะคะหากท่านใดอยากได้เอาไปตัดกางเกงก็ได้นะคะสวยหรูนะคะสีขาวตัดชุดแสกก็งามท่านดูดีๆนะคะผ้าแต่ละผืนของเราในงามตรงหน้าปกเป๊ะๆเลยนะคะสวยค่ะผ้าเราสวยนะคะ number 8นะคะเราก็ให้ท่านเหมือนเดิม550 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวันนี้เรามีจริงพร้อมขายเรามีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สวยค่ะเป็นผ้าคามแท้ของสกลนครเราโดยตรงเลยนะคะ ต่อมาอีกเป็น number 9นะคะตัวนี้ อันนี้เป็น number 9นะคะ นี่ค่ะ สวยไหม โอเคไหม ผ้าดีลายงามสุดๆเลยนะคะ วันนี้เราก็พิเศษให้นะคะ number 9เหมือนกันนะคะ พิเศษให้เลย number 9นะคะ จากราคาผืนละ900คือ550เท่านั้น จัดโปรพออยู่ได้นะคะ สินค้าทุกวันนี้ไม่คุ้มทุนเลยนะคะ แต่เราก็ต้องขาย และเพื่อให้ความอยู่รอดได้นะคะ โอเคไหม นี่ค่ะ number 9สวยงามแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาเป็น number 10นะคะ สีม่วงนี่สวยงามมากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านดูดีๆ ม่วงงามมากนะคะ ม่วงเข้มนะคะสวยสวยจริงๆ สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ number 10นะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านรับนะคะ ท่านใดสนใจรับเลยนะคะ งามแท้แน่นอนตรงหน้าปกเลยนะจ๊ะ number 10สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายท่านดูดีๆ สวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ โอเคนะคะ เรามาผืนนี้อีกนะคะ วันนี้เราก็จะมาผืนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะ ลายจตุคามเห็นไหมคะ สวยสวยงามมากนะคะจตุคามงามแท้ๆนะคะจตุคาม number 11นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 11นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ แค่ผืนละ550 บาทเท่านั้นนะคะ number 11เนาะ แต่ละผืนแต่ละอย่างเรามีของพร้อมขายนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้ถ้าท่านสนใจผืนไหนก็รับนะคะผืนอย่างวรดาใส่นี้ก็สวยขายราคาเดียวกัน550นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะตอนให้ท่านดู EP นะคะ แล้วก็ดู number นะคะ ถ้าท่านไม่เข้าใจให้โทรหาจากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้นะคะ 0985142596 นะคะ หากท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนวรดาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะ จากเจ๊กิ่งของวรดาผ้าคามนะคะ